สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เหมียวอยู่ในห้องน้ำเด้อค่ะกำลังบำบัดนะคะบำบัดฝ่าเท้ากำลังดูแลสุขภาพฝ่าเท้าด้วยน้ำอุ่นๆ แล้วก็เกลือรวมถึง มะกรูดด้วยนะคะมะกรูดบักกรูดอยู่ในสวนหลังบ้านมีหลายแฮงค่ะล้นทั่วทีปทั่วแดนอยู่เหมียวก็เลย เอามาดูแลสุขภาพฝ่าเท้าของเรานะคะ ง่ายๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ใช้น้ำอุ่นนะคะ ใช้น้ำอุ่นๆแบบนี้เฮาใส่ภาชนะก็คือกะละมังเตรียมไว้จักเคิงกะละมังก็ได้ค่ะ หรือให้มันท่วมฝ่าเท้า หรือหลังเท้าของเรานะคะ ให้ท่วมสูงขึ้นมานะคะ บริเวณข้อแบบนี้ค่ะ ให้ใส่น้ำอุ่นๆไว้เด้อจากนั้นเราก็บีบน้ำมะกรูดลงไปรวมถึงตัวที่เป็นผลมะกรูดนะคะ เอาไปแช่ลงในน้ำอุ่นแบบนี้ และที่สำคัญก็คือเกลือนะคะ เกลือแกง เกลือในครัวของเฮาเนี่ยแหละค่ะ เกลือแกงเกลือสินเธาว์ประมาณ1กำมือ หรือ1ถ้วยแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ จะมีอยู่3อย่างน้ำอุ่นๆ มีมะกรูด แล้วก็เกลือนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มีบักกรูดที่ใส่บักนาวแทนก็ได้นะคะ มะนาวจะช่วยกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่สะสมอยู่ในเล็บของเรานะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมนะคะ เพิ่มความหอมให้ด้วย ช่วยยับยั้งกลิ่นเท้าได้ด้วยนะคะเฮาใส่บักกูดลงไปจ้าเกลือนะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยผ่อนคลายนะคะ แล้วก็พวกยับยั้งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่สะสมอยู่ในเล็บของเราด้วยเนาะน้ำอุ่นๆก็จะไปผ่อนคลายเส้นประสาทที่มันเฮ็ดงานหนักเฮ็ดให้มีอาการปวดอาการเมื่อยนะคะ บริเวณเท้าของเรานี่แหละค่ะ น้ำอุ่นๆจะช่วยไปผ่อนคลายนะคะ จากนั้นเราก็แช่นะคะ แช่เท้าแบบนี้ค่ะ ประมาณ 15 หรือ 30 นาทีก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะแต่ว่าแนะนำว่าประมาณ 15 นาทีขึ้นไปจะช่วยให้นะคะ พวกเอ็นของเฮาที่มันหดนะคะ แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยบริเวณฝ่าเท้าบริเวณหลังเท้าแบบนี้ค่ะ จะช่วยผ่อนคลายได้ดีมาก แนะนำ 15 นาทีขึ้นไปนะคะ แล้วหากถ้าใครสะดวกในการนวดนะคะ นวดกดบริเวณปลายเท้าของเราแบบนี้ค่ะ มันสิเฮ็ดให้ตีนของเฮานี่ค่ะบ่ปวดแฮงค่ะ บ่ปวดแฮงเหมียวจะทำเป็นประจำนะคะ เพราะว่า 2-3 มื้อที่แล้วเนาะ บ้านญาติของเหมียวเนาะได้มีงานนะคะ เป็นงานสีดำ เราก็ได้ไปประจำ ครัวบอกง่ายๆก็คือไปเป็นแม่ครัวให้เพิ่น คือหลายวันติดต่อกันนะคะ เรายืนนะคะ เรายืนทำกับข้าวแบบนี้ค่ะย่างลบไปลบมาอยู่ในครัวแบบนี้ล่ะ มันก็เลยทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยบริเวณเท้านะคะ โดยเฉพาะตัวที่เป็นฝ่าเท้าของเรานี่ค่ะเราต้องรองรับน้ำหนักเนาะทั้งยืนทั้งเดินแบบนี้นะคะ มันก็เลย โอ้ย มาปวดตีนแท้น้อ ขออนุญาตใช้คำที่บ่สุภาพเนาะ มาปวดตีนแท้น้อ คิดพ้อน้ำอุ่นๆ อยู่ในกะละมัง แล้วก็เกลือ แล้วก็บักกูดเด้ มาผ่อนคลายคือสิดีเนาะ ก็เลยมาใส่แบบนี้แหละค่ะ งานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมียวก็เลยมาผ่อนคลายด้วยวิธีง่ายๆ นะคะ ใครๆ ก็ทำได้ ลองดูนะคะ ใช้เกลือ ใช้น้ำอุ่น แล้วก็มะกรูด ผู้ใดบ่มีบักกูดก็บ่เป็นหยังค่ะ ไม่เป็นไร เราใช้มะนาวแทนก็ได้นะคะ ถ้าบักกูดมันก็สิหอมกว่าบักนาวเนาะ เหมียวก็เลยใส่บักกรูดนี่แหละค่ะ แล้วก็นวดบริเวณนี่ค่ะ ส้นเท้าของเราด้วย แล้วก็นวดฝ่าเท้าเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะ มันจะช่วยให้ผ่อนคลายแล้วก็ไม่ปวดนะคะ ไม่ปวด ช่วยได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ไปลองทำดูนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า